ปลาเข้า
โอ้ยพี่น้อง
ปลาเข้า
ใหญ่ใหญ่
โอ้ยเราเบิ่งกันก่อนเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งแก้มมันน่ะเบิ่งแก้มมันจะเป็นสีทองทองไอ้
โอ้ย แมนแมน
เบิ่งแก้มมันใส่เจ็ดใส่แปด
โอ้ ยโอ้ย้
อุ ย อุ้ย
เอาฟ้าเรือแลนออกมาเลยครับ
โอ้ยไอ้เอ้ย
เต็มเต็มคำเต็มเต็มคำ
เต็มข้อบ่ท่านทะลุพร้อม บ่ทะลุพร้อมเกือบ
บอทะลุเกือบ
เกือบเกือบ อุ้ยยะอุ้ยยะอุ้ยยะท่านเห็นโตอยู่ท่านเห็นโตอยู่
ชอบเลยครับช็อตนี้ผมชอบมากเลย
โอ้ย
อ่ามื้อนี้ พ้อกับผมอีกแล้วครับต้อมคนทำมาหากินเนาะ มื้อนี้ผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นมื้อที่สองของการลงเบ็ดกับอายงเนาะ ช่องบ่าวยงอลังสะออนนะครับ ก็ ไปลงแม่น้ำนิ่งๆครับผม เมื่อ อี พี ที่แล้วเนาะคิดว่ามันจะบ่มีตูครับน้ำนิ่งๆครับแต่มื้อนี้เป็ดเอ้ยมื้อมื้อวานไปก็สุดท้ายมาโอ้ยเจอแจ็คพอตจนได้ครับปลาข้าวนะครับ แต่มื้อนี้ไปอีกโซนหนึ่งครับลงข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งก็เบ็ดกับจำนวนส่ำเก่าครับประมาณสี่สิบ สี่สิบหลังนี่แหละ ก็ เหยื่อก็เป็นปลาดุกคือเก่า ยงว่าหมายหมายข้างล่างนี่มันน้ำมันเลิกกว่า มื้อวานนะครับ สิมีลุ้นส่ำใดเนาะ ไป พร้อมเดินทางแล้วก็ ลงยามเบ็ดกันครับผมไป หมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะครั้งแรกเป็นไดยังอยู่คือเก่า <laughs> อยู่เกาะ มื้อนี้เปิดหัวแบบหลังแรกยังอยู่แบบ คาเกาะอยู่ <laughs> บ่เป็นหยัง เฮาไล่ยามเบิ่งก่อน มื้อแลงว่ากัน
อยู่ในเพียงต้นไม้ก็ถือกับว่ามัน
โอ้ยผมว่ามันคืออยู่หรออุ้ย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  เนี่ยหลังอยู่ถ่ายเรือหลังหนึ่ง กับบ่เอาหลังอยู่พุ่นกับบ่ท่านเอาว้ามันกินข้างล่างพุ่นแหละ งามๆเลย เบิ่ง สมับไม้ครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นน้ำนิ่งๆเนาะคลองนี่ ห้วยสำราญนะครับน้ำจะนิ่งๆแบบบ่ไหลนะครับบ่แม่นหนาน้ำเนาะมันเป็นหนา หนาปกติ แบบพวกหนาแรงเนาะมันน้ำมันก็ใส เห็นฮอตโต้ป้าพุ่นแหละ แล้วก็ อีกอย่างเมื่อคืนเดือนแจ้งน้ำนะครับมันก็ <laughs> การลุ้นมันสิเป็นจังไดเนาะ น้ำนิ่งๆเลย ลุงน้อย น้ำมันไม่ไม่ไหลนะลุงแต่แต่ดูแล้วมันมีไซส์มีตัว แต่ก็ ลุงน้อยยังไม่เคยลงน้ำนิ่งนะครับลุงน้อยบอก ไป ลุ้นๆกันครับ ว่าน้ำนิ่งสิเป็นแนวใด พายเลยพายเลย เอาละเอาละสะโดหนึ่งแต้ม
อืมนี่ไงอยู่
ใหญ่อยู่บ่ ใส่ใส่งามเนาะ เป็นยังเจ้าไทยเลยผมพายเอา
มันบ่ถอด
แมนเอาสะโดนี่กินบ่ถอด <laughs> โอ้ย
ประสบการณ์ของน้องตอมไปใส่มาส่วนมากสิถอดได้ครับ
เออ
มาใส่ห้วยสำราญบอกว่าเฮ้ย
นี่ สะโดบ่ถอดขั้น
บ่ครับ
กินยังอยู่คือเก่าอยู่โอ้ ฮะ ถอดขั้นออกมาเบิ่งก่อน อ๋อมักปักแน่นไอ้ ปักแน่นก็เลยบ่ค่อยถอด เนี่ย เมื่อยแล้ว แต่สีสันสดใสขนาดเลย อึ๊บ
อุ้ยครับ มาครับแต้มแรกครับ
น้ำแรกเนาะมันมันโอ้มีอยู่ตัวตัวดูดเลือดป่าเลย ตัวไล่ไล่น้ำนะ
ไหนมันเป็นจั่งใด
เนี่ยมาเบิ่งเนี่ย
เขาบอกว่ามันมีตัวดูดดูดเลือดปลา
มีแมนครับมีตัวดูดเลือดป่า เอาแลนไปใส่ละนี่นี่นี่
อ๋อนี่ขาวๆใสๆจังซี่
แมนแมนครับเนี่ยนี่เนี่ยแลนอยู่เนี่ย
ตัวดูดเลือดน้ำ ดูดเลือดปลา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมากินมันกินเลือดปลา
อืม
อ่ามันเป็นสัตว์น้ำ <laughs> คือกัน สัตว์น้ำที่กินกันเอง ตัวหน่อยกินตัวใหญ่
แวมไพร์น้ำ
แมน
อ่ะโมแมนปิ้งเหรอเว้ย
โมแมนโมแมนอ่ะหนึ่งแต้มเนาะ อู้ลายงามแห่งละ
ถึงได้ไงครับกระโดครับ
ได้อยู่ไง มาดู
งามๆครับ
งามๆเนาะอ้าว ตัวแรกเขาเข้าเนาะแห่งหมัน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  บรรยากาศตอนเศร้าๆแต้มหนึ่งก็ผ่านมาแล้ว เอาเรากูออกว่ามอง ว่านคือเห็นโซนนี่เนาะเรากูไปน้ำมั้ง พะไง
เต้นได้ไหมครับนี่
ปลาข้าวได้นี่ปลาข้าวได้นี่
เอาละ
ลักษณะนี่ปลาข้าวได้นี่
เอาละเขากำลังคุยกันมาเนาะเมื่อกี้เนาะ
เออ
ครับน้องตอมกำลังฝึกเรียนอยู่ถ่ายอยู่ครับเมื่อกี้กำลังคุยกันอยู่
เนี่ยปลาข้าวเลยลักษณะนี่ปลาข้าว ปลาข้าวปลาข้าว อ่ะเบิ่งกันสองไฟซอยกันสองเนาะจะได้เห็นสัจจะ นี่แหละ ปลาข้าวไอแบบนี้ปลาข้าว
เต้นเต้นเต้น โอ้ยคันคัน
ขั้นแรกขั้นที่มันหากินปลาโดนั่นแหละ เห็นบ่ ปลาข้าว
โอเคบักใหญ่เลย
ปลาข้าว
โอ้ยพี่น้อง
ปลาข้าว
ใหญ่ใหญ่
โอ้ยเราเบิ่งกันก่อนเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งแก้มมันน่ะเบิ่งแก้มมันจะเป็นสีทองทองไอ
โอ้ย แมนแมน
เบิ่งแก้มมัน
ครับนี่
สีทองทอง
เบื้องต้าครับ
อืม
โอ้กินเด็กหัวคำเลย
แม่น เฮ้ยบ่ผ่านแล้วเนาะเขาได้แล้วตัวนึงเนาะ
โอ้ย
ได้บ่ทันเอาขึ้นเรืออยู่เขาก็ด่าเลย
เออ
มัวลีลาอยู่หั่นแหละ
พอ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 คือผมเมื่อกี้กำลัง
อยากให้เห็นเนาะ
แม่น้องกำลังคุยกันอยู่ว่าปลาขาวกินอย่างได ปลาโดกินอย่างไดเนาะ
อืมแม่นกำลังคุยว่าถ้าปลาขาวนี่หัวมันจะดิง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 ลงไป
ปลาโด อืม
เนี่ยเอาเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เบิ่งใหม่เพราะปลาขาวอ่ะมันจะขิมลงแบบนี้เนี่ยเนี่ย
ครับ
ถ้าปลาโดเนี่ยขั้นมันจะลอยตามน้ำไปเลยครับ
ครับ
ขั้นมันจะลอยตามน้ำไป
นี่แหละครับกำลังฝึกเยียยุทธให้กันอยู่กับทางอยู่กับน้องอยู่เฮ้ยต้องต้องมันไปแล้ว
บ่พันดอกปลาขาวมันมันยานใต้มันบ่มันบ่มันบ่พัน
บ่
สุดท้ายได้ลงดำเนี่ยมวนเลยแหละห้าเลยแล้วเนี่ย
ไม้เดิมครับไม้เดิม
ไม่เดิมไม่เดิมไป
แน่นอนเนี่ย
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นให้ โอ้ยมันมันดิ่นจนเมื่อยเนาะ มาแจ๋วเลยวะ
สุดยอดแน่นอนเลย
ปาดโอ้
เอ้ ยสุดยอดเอาแล้วครับ
ยโน่ เฮ้ยประมาณ
ตัวตัวที่สาม
อืมตัวที่สามประมาณสามโลสี่โล ประมาณสามสี่โล
ซ้ำโต้เหมือนนั่นปะ
หืม
ไอ้ว่าเกือบพาโลอยู่ดูอุ้ยไงอยู่
แม่นอยู่ไงอยู่เนาะ
มันเง่าดินี่เง่าเนี่ยเนี่ย
อืม เงา
อ้าย สุดยอดเลย
โอ้ยสุดยอด สุดยอดกินน้ำลำไยก่อน อืม
อันนี้สดๆครับพี่น้องเอ้ยครับพอจะได้ตัวครับถ้าลงทุนหลายลงทุนลงแรง
นั่นครับปลาดุกเนาะ
ประสบการณ์แมน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมห่อยก่อนเดี๋ยวบะสั่นเดี๋ยวยานมันโดด
เออต่อมา
เพราะปลาขาวนี่มันมักโดด
เพื่อบรรยากาศสดๆครับ ช่วงค่ำๆ
ให้ก่อนให้ก่อนเดี๋ยวมันจะโดด
ตื่นเต้นแฮงครับ ผมเนี่ยทะลุหนีมากครับเห็นมันดากจุ่มจุ้มจุ๊บไม้เนี่ยแท้นะ
ผม ผมยังไม่เสือเลย
<laughs>
เพราะผมไม่ได้เห็นนะผมอยู่ข้างหน้าเนาะผมพายมาก่อน
เออไอไออันนี้ทะลุมาเห็นเห็นดากมันจุ่มจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอาวะ
อืม
แม่นแท้ๆเลยเปิดตากล้องเลยไหนยาวไว้ละ
ก็มือนั้นเขาก็ได้อยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง
เออ
กับมือนั้นอีพี่แล้วอ่ะเขาเขาได้อยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง แล้วตอนนี้มันมันกินข้างหน้า
แสดงว่าอยู่นี่
แล้วแล้วมือนั้นเขาใส่ตรงไตนี่มันบ่กินไง
เป็นว่าน
อืมมันมันอยู่โซนของมัน เอามันมันเนาะ
โอ้
ไป
ประทับใจไงครับผม ถือว่าครั้งแรกเลยครับที่เฮาได้มาสัมผัสจังซี่
เจ๋วเจ๋ว
หนูเอาสามครึ่ง
อ๋อ สามสอง
สามครึ่ง
อันนี้สี่โลเอาสี่โลห้าไป
เออสี่โลหานะ
อ่า
อ่าสี่โล
เออ
สามสอง
ห้ามา
ได้มาแล้ว
จ้ะ
มานะ
วาง เฮ้ยสี่
สี่สอง
สี่สอง นะมันใส่
สี่สองขีดละสอง
พี่ยง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ยงใกล้เคียงสุด
ใกล้เคียงที่สุด
ยิ่งที่สุด
มันเป็นของเรา
สี่สองวะ
ใกล้เคียงที่สุดคุณรับรางวัลไปตาช่างปลาฉัน
มันคือกินบะถอนแบบนี้ดูหูยดูดูมันไหวเออ แบบแรงดีกินบะถอน พุ่นพุ่นพุ่นอุ้ยงับวุบวุบวุบไต่น้ำ พาดมันคือ งามเติบ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนสัน เอาถอดขั้นยากถึงวะผมปักแน่น เลยดึงบะถอด ตัวงามอยู่ได้นี่ เมืองพุ่น ตัวสวยตัวสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแขนเสือขึ้นก่อน มันจะจับถนัดแน่ จับบถนัด เอาละ เอาลอยโตละ
ไอ้ที่เล่นเจ้าเขาสีล่ม
เขาปลาเบิดแล้ว
คือเขาไปกับลูกแม่
ออกออกไปข้างนอกก่อน อืม นั่นแหละกรุบกรุบ ปั๊ม สวย โอ้เลย โอ้ยใส่โล่แล้วเนาะ ถึงว่ามันกินขั้นบะถอด โอ้ยเกือบไม่ได้ยิน
เดี๋ยวน้ำเลย
แมนไอโดแล้ว เนี่ยไล่ๆนี่ เห็นแล้วแมนแล้วอุ่นใต้น้ำ เห็นบ่
ระวังไม่ระวังไม่เด้อ
ครับอู้ใต้น้ำอุ่นไล่ๆงามๆมันโอ้ย
อุ้ย
เอาอีกแล้ว ปูนปูน แล่นไปแล้ว
อืม
นี่เลยไฟออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปทางพี่ออกไปทางพี่ ผุดแล่นพูดแล้ว เอาโอ้ใส่สวยอยู่นี่
อืม
บักเขียวงามขนาดเลยสีสัน
สีสันสดใส
สีสันสดใสใส่เดียวกันเออใหญ่กว่าหน่อยนึง เด้อเอาขึ้นเด้อ ป๊าบโอ้ยนั่นแน่ เบิ่งสีมัน งามขนาดเลย นี่
มันๆครับ
สีฟ้าสีเขียว
คือไซลูกเนาะ
เออ
สีผสมผสาน
งามขนาดเลย เอาแกะออก โอ้โห ปลาสะโดตัวนี้สีงามมาก
เนื้อมาจากทางใกล้มันคือสีแสบคือสีหวาน
อ๋อลองซิมเหยื่อป่ะเอา เบิ่งหัวซักๆอ่ะ ปลาขาวกินกังเว้นวะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพูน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 หายไปแล้วหายไปแล้ว เดี๋ยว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  นั่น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 ปลาขาวแล้วนี่กินกังเว้น นั่นเบิ่งขั้นหายขั้นหาย เบิ่ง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  นั่นนั่นโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่แล้วไอ้ โผล่มาแล้ว อ้าวเดินเดินเบิ่งหัวซักกระเทียมกินเลยเอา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  เอาเอาเอา เสือใหญ่บ่เขามากระดาจะใส่เดิมหรือมั้งหรือว่าจังไสเบิ่งเบิ่งมันพาไปเบิ่งมันพาไป เบิ่งมันพาขั้นเบ็ดเขาเดิน เบิ่งพุ่นเบิ่งพาขั้นเบ็ดเขาเดินอ้ายอ้ายอ้ายมวนอีกแล้วไอ้ยงมวนอีกแล้ว มวนอีกแล้วมวนอีกแล้ว เอาแล้วแบบนี้ มีห้ามีห้า มีเฮมีเฮ
มาขึ้นกับมึงแล้วเนาะ
นี่ แมนแมนแมน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเนาะ ค่อยๆเอาขึ้นก่อน อู้มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไต่ท้องเรือ เข้าแล้ว อู้แห้งอยู่เด้ไอ้แห้งอยู่เด้แห้งอยู่เด้แห้งอยู่เด้ อู้แห้งอยู่แห้งอยู่ แห้งอยู่อู้มึงมันหลากเรือเขาไปถอยไป
เอาเรือแลนนะครับ
ปุ๊บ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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลากเรือครับเรือขึ้นแล้ว
อุ้ย ถือว่าใหญ่อยู่นะอู้อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะเชือกก่อนบ่ได้บ่ได้เป็นนี่อันตรายแล้วบ่มีหมองมัดอีกอะเอาเอาขึ้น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  อู้ใหญ่อยู่ได้ไอ้นี่บ่ทนลอยโตเลยนี่ใหญ่อยู่
ยังไม่โชว์ตัวครับยังไม่โชว์ตัว
อุ้ยใส่ใหญ่ไอ้ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่ อู้ทีมก่อนทีมก่อนอุ้ย เดี๋ยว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 เอาเอาเอามามัดหัวเรือก่อนมัดหัวเรือก่อนแบบนี้บ่ได้เดี๋ยวมันเข้าค้างค้าง เดี๋ยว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 
ตอนปลา
อู้ใหญ่เติบปลาขาวใหญ่ไอ้เอ้ยปลาขาวใหญ่ โอ้ยใหญ่กว่าทุกโต๊ะที่เขาได้นะ
ไงกลัวสู้
แม่น
เอาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อนแกะก่อน
เปลี่ยนเปลี่ยนครับ
เออกินกลางเว้นไอ้กินกลางเว้นมือเศร้าเขาใส่เหงื่อไว้ว่าถ้าเก็บมือเศร้าเขาไม่ได้แล้วเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้อมครับ
เดี๋ยวมัดก่อนมัดก่อน
ลิ้น
เฮ้ย
หายหันแล้วต้อง
แจ๋วเลยไอ้ไหม
ตัวเมื่อคืนเท่าไหร่ซีโร่ซีโร่สอง
<coughs> แม่นเดี๋ยวมื้อนี้เฮา เฮาจะว่าจักโลเบิ่ง อุ้ยใหญ่เลยตัวนี้ <coughs> อุ้ย ขาดขาดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งแห้งมันเบิ่งแห้งมัน เบิ่งแห้งมัน โอ้มันเอาเรือไปแล้วมันเอาเรือถอยแล้วมันเอาเรือถอยแล้ว
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยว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 ใจเย็น ไม่ได้เล่นแห้งกันมันไม่ได้ ใส่ได้ใส่เจ็ดถูกหรือมั้ง
แม่น้อง
ใส่เจ็ดใส่แปด อุ้ย อุ้ย
ออกฟ้าเรือแลนออกมาเลยครับ
โอ้ยไอ้เอ้ย
เต็มเต็มคำเต็มเต็มคำ
เต็มข้อบ่ท่านทะลุพร้อม บ่ทะลุพร้อมเกือบ
บอทะลุเกือบ
เกือบเกือบถ้าเล่น
ปลา
ถ้าบ่บ่ยื้อก็มันนี่ขาดแท้รุดแท้ ขึ้นเนาะ
แน่นอน
ปาดโถ่
โอ้โหนี่ครับ สุดยอดเลยครับโอ้โห
ข่าวยักษ์อีกแล้ว
ทำได้ครับทำ มีเจ็ดมีเจ็ด
มีหกมีเจ็ดเนาะ หกเจ็ด
เบิ่งนี่ครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับยาก จับยาก
น
นี่
ี่
โอ้โห
สุดยอด
กินกังเว้นเนาะไอ้เนาะ
แมน
โอ้โห มันบ่คิดบ่ฝันเลย
มัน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 
โอ้ย ไป หัวซักแล้วไอ้หัวซักแล้ว หัวซักแล้วหัวซักแล้ว เบิ้งเบิ้งนี่ แต่เออกระตูดขั้นยังเปียกๆอยู่นะ
แมนแมนน้อง
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่เอ้ยถอดมันแล้วหนึ่งขั้นหมู่บ้าน
เอาละครับ
หมู่บ้านปลาโดกัดมัน
อืม
เหลือแต่หัว แม่นบ่อยู่บ่อยู่ แต่หนักแบบนี้มันต้องอยู่แหละเพราะว่าปกติหัวจะบ่บ่ทิ่มลงแบบนี้หรอก เอาเขามาไก่เป็นทีถ้าปกติจะตื่นแล้วนะ ยังพันตื่นบ่ หรือปลาดุกเล่นงานห้องไอ้
ครับ นักกินแล้วอยากกินเนี่ย
แม่นบ่
แมนแมนโอ้แมนโอ้ย
แม่นอยู่แม่นอยู่ แม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่
สงสัย ฟังหมอลำสิ่งหลาย นอนละ
<laughs> อ่านี่นี่แม่นอยู่นี่นี่ลักษณะนี่นี่เนี่ยเนี่ยดึงคันนี่
แต่เบิ่งแล้วว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะเสือกก่อนแกะเสือกก่อนฝุ่นแลนออกไปนอกละ
เอา
เอาเดี๋ยวเอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะเสือกก่อน อุ้ยยา
มั่วน้ำทั้งหมดระวัง เป็นเป็นน้ำที่หกครับต้นน้ำทั้งมั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะแกะสายก่อน เฮ้ยยะเอาอีกแล้ว เฮ้ยกินน้ำตื้นๆเลยเนี่ยเบิ่งน้ำตื้นๆเลย เอาไอ้ปลาข้าวอะไรแบบนี้นะ แจ๋ว
ยอด
สุดยอดสุดยอด
สาวมากครับ
สาวมาสาวมา
พาเรือแล่นขึ้นหมู่บ้านบ่
บริเวณดอกตัวนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใด <laughs> แม่นว่ามันอาจจะเมื่อยก็ได้เนาะ
บ่แน่นะมันเมื่อยบ่ เออ
นี่เบิ่งมันก็ดึงไปอยู่นี่
ครับ ลากเรือออกจากฝั่ง
เอ้ยเฮ้ยหมานอีกแล้วไอ้ หมู่บ้านก็ได้ไปตัวหนึ่งเนาะหมู่บ้านหมานอีกแล้วหมานอีกแล้วอ่ะ ถึง ตอนรุ่นลอยตัวลอยตัว ลอยตัว อืมอืม
action ครับ action เบิ่งคันครับ
อืม อืมอืม อุ้ยยะอุ้ยยะอุ้ยยะท่านเห็นตัวอยู่ท่านเห็นตัวอยู่
ชอบเลยครับช็อตนี้ผมชอบมากเลย
โอ้ย
สวยครับ
อีกแล้วอีกแล้ว โอ้ย
โอ้ย เต็มเต็มคำ
เต็มเต็มคำ
มือนั่นแล้วตัวมือนั่นแล้ว
ตัวที่เขาเห็นมันอันนี้เนาะ
แมนถึงแปะ อือหือ
นี่ แจ๋ว
เอ้ยสุดยอดครับ
ปั๊บ สุดยอดตัวนี้อยู่ประมาณสามกว่า
สามเกือบสี่เนาะ
เออ
หานะครับ
เอาละครับโอ้โหแจ๋วแจ๋วเฮ้ย มาอีกแล้วเนาะ
ถือว่า แต้มที่แต้มที่ห้า
แต้มที่ห้าครับที่บ้านนี่เอาปลาดุกมายี่สิบโล เดี๋ยวป้าไปละหาโต้เฮ้ยปลาขาว
นะ สุดยอดสุดยอด
ยอดสุดยอดอ้าวใส่ ใส่ดูดูดูเบิ่งแล้วประมาณสี่นะครับตัวนี้ สี่โล สวยๆ โอ้ใหญ่ๆนะครับ ปลาข้าวนะครับหลายครับห้วยนี้
บรรยากาศนะครับเบิ่งน้ำนิ่งกิ๊บเลย น้ำจะบ่ไหลครับแต่ตอนนี้แค่เรือไหลซื่อๆมันก็เลยเบิ่งคือน้ำไหลน้ำบ่ไหลนะครับน้ำนิ่งนะครับเป็นฝาย น้ำที่ปิด บ่น้ำบ่ไหลนะครับ ก็มีชาวบ้านเขาใส่มองอยู่หุ่นครับ เป็นทุนเนาะ อันนี้ครับ บ่กินครับ คือปลาดุกเขาดึงลงแต่มือว่านแหละขั้นมันเลยต่ำๆลง ฮะไปลุนไปอีกเรื่อยๆครับข้างหน้า เขาเขตที่ว่าต้นไม้ต้อไม้ หลายๆแล้วครับ นั่นขั้นนอนมากแต่ว่าเสมอน้ำ โอ้ยถ้าขั้นนอนเสมอน้ำแบบนี้ก็ อาจจะมีรุดบ่รุดกับสะโด ถ้าขั้นมันจมน้ำมาไปก็คือมันเป็นโตขาวปลาขาวไงแต่นี่ขั้นนอนเสมอน้ำโอ้ย แต่บ่แน่มันอาจจะนอนตื่นๆเนาะ ไปเขาไปเบิ่งไกลๆเฮา ยังเห็นดำๆ ต่อใหม่บ่ ขั้นกับบ่แลนเนี่ยโอ้ย บ่มีโต้ไอ้ถอนซื่อๆ กินขั้นถอดแต่บ่อยู่ โอ้ยพลาดตัวนี้ อืมตัวเมื่อกี้แหละกินแหละแต่มันกินบ่ถึกนะกัดแล้วบ่อยู่ เออ โหพลาดไปได้ไงเฮา เออ โอ้โห หลังนี้รุดพลาดนะครับ เบิ่งใส่หอนในต้อพุ่นนี่ เบิ่งการใส่เบ็ดของผม เท่บ่ <laughs> อันนี้ปลาดุกก็ยังอยู่อยู่ บ่เอาว่ะ ไปยังเหลืออีกอยู่ โอ้ อืม หลังสุดท้ายครับ โอ้โหจบไปเลย ปลายังอยู่อยู่ ไปเก็บครับ
มาบรรยากาศกันหนองมาเมือง มาหลอกนี่ครับมือมือไป มือเนาะคือวันที่สาม
ครับ
จะเป็นมือ ที่ครับ ระวังก็
เฮ้ย
มาก่อน
มีห้อยกัดอยู่
เดี๋ยวป้าดูหรือป้าข่าว
ปลาขาว กัดหาง ตัวบ่ใหญ่ดอกตัวไซโลนี่แหละเกือบโลนี่แหละหาขีด มีห้อยกัดอยู่มีห้อยกัดอยู่ เนี่ย มีห้อยกัดอยู่ ใส่ก็อยู่ประมาณอู้ สี่โลครับใส่สี่โลเนาะเบิ่งไกลๆตัวนี้ประมาณสี่โล สี่โลกับมือว่านมือว่านได้ตัวหนึ่งหาโลสองครับไปสั่งแล้วแต่ว่าได้ทายตอนสั่งเนาะคือมือว่านได้หาโลสองก่อนนั้นก็ได้สะโดนำนะครับ ก็ ถือว่ามันๆอยู่ครับอ่ะยังไงก็ ต้องขอลำลาไปก่อนด้วยครับผมก็ขอขอบคุณเรือไอยงนะครับมามามาหากับไอยงเนาะ ช่องอลางสะออนนะครับเบายงอลางสะออนนะครับ มา มาลงเรือนำกันครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปก็จะพากันไปเบิ่งบังไฟครับผมก็อย่างใดก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ